สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาทำวิธีฟาร์มเงินนะครับผม 480 Stamina Highland Parasite นะครับที่นี่มีอะไรดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาการ์ดอะไรมายิงนะครับผมหรือทำยังไงให้ยิงคีบ่อยๆ นะครับแล้วก็ ของเนี่ยที่ได้มาขายออกหรือไม่เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูเลยนะครับผมว่ามันขายออกหรือไม่ออกนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับผม ลิงก์ทั้ง2อย่างอยู่ด้านใต้คลิปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ Highland Parasite นะครับผมมันเป็นตัวยังไงเรามาดูกันนะครับผม ก็กดเข้าไปที่ monster เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับมันเป็นมอน map Juno นะครับผม ก็ว้ามาที่ Juno แล้วก็เลือกอันที่2นะครับมันก็จะมาตรงจุดที่ผมบอก นี่ครับก็คือตรงนี้นะครับผม Highland Parasite คือตัวนี้นะครับเป็น monster ธาตุลมนะครับผม ประเภทหรือเผ่าพันธุ์ก็คือเป็น plant นะครับพืชนะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 170,000นะครับยิงเอาง่ายๆยิงแค่นี้มัน 180,000ก็ตายแล้วนะครับประมาณนี้เลเวลมันเนี่ย121นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะมาฟาร์มที่นี่เนี่ยอย่างน้อยคุณต้องเลเวล111นะครับ คุณถึงจะมาฟาร์มที่นี่ได้อย่าลืมครับถ้าจะเก็บเลเวลให้มันได้ job กับ EXP แบบเต็มๆหรือของนะครับคุณต้องเก็บเลเวลบวกลบ10เลเวลนะครับผมถ้าเกินนี้จะโดนลดทอนลงนะครับดังนั้นจำไว้คุณดูเลเวลของคุณเป็นหลักแล้วคุณก็ไปดู monster บวกลบอย่าให้เกิน10เลเวลแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะฟาร์มของนะครับห่างได้20เลเวลจำเอาไว้แค่นี้นะครับผม เป็นมอนขนาดกลางนะครับผมแล้วก็เผ่าพันธุ์หรือประเภทเนี่ยก็คือ plant นะครับเป็นพืชนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผม สิ่งที่ อยากจะบอกเลยก็คือ1นะครับมัน มีของหลายอย่างมากในตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัว วัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยมัน drop ไอ rainbow powder แล้วก็ไอสตรอเบอรี่นะครับค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่ว่าพวกของพวกนี้มันก็สุ่ม drop ไปเรื่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่จะได้เนี่ยจะเป็น2อย่างที่มันโชว์อยู่นะครับผมแล้วก็จะมี Holy Water นะครับผมแล้วก็มีรส Elunium ก็คือ อีลูเล็กนะครับผมที่เขาเรียกกันง่ายๆนะครับแล้วก็ขยะมันเนี่ยจะเป็น Fire Crystal ส่วนการ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดเขียวนะครับผม Highland Parasite Glass นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับฟาร์มที่นี่นะครับ Elunium เนี่ยมันขายได้นะครับผมแล้วก็ ถือว่าขายได้ดีด้วยนะครับแล้วว่าเวลามีคนดึงเนี่ยดึงจำนวนเยอะๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถามว่าเอาการ์ดอะไรมายิง นะครับถ้าเกิดว่า คุณจะเอาการ์ดมายิงนะครับผมจะบอกให้ว่าการ์ดอะไร การ์ดใบแรกก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะเอายิงตัวนี้ให้แรงนะครับถ้าจะยิงให้แรงเนี่ยคุณต้องใส่การ์ดแมนดาโกล่า นะครับผม การ์ดแมนดาโกล่าเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับ monster ธาตุ ลมนะครับ 20% ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอายิงให้แรงวัวตายควายล้มนะครับก็บอกเลยว่าให้ใส่การ์ดแมนดาโกล่าแต่ถ้าใครอยากจะยิงให้ติดคิรัวๆคิบ่อยๆนะครับก็แนะนำเป็นการ์ดตัวนี้นะครับ Cobalt Archer บอกเลยว่าไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยแม่งใช้ได้เยอะนะครับผมอเนกประสงค์นะครับก็คือบวก cri damage 10% นะครับแต่2ใบก็เป็น 20% นะครับแล้วก็บวกค่า cri rate เมื่อเราโจมตี monster ประเภท plant ก็คือพวกพืชทั้งหลายนะครับมันจะบวก cri rate ให้อีกใบละ20 2ใบก็เป็น40ถ้าใครต้องการจะให้มันคีรัวๆคีหน้าพังหน้าไหมนะครับติดคีบ่อยๆก็ใบนี้ถ้าใครจะเอาแรงก็ ใบนี้นะครับผมก็จบไปนะครับผมสำหรับการ์ดที่เอามายิงนะครับแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับตัวผมจะใช้เป็นการ์ด Cobalt Archer นะครับเดี๋ยวจะมีกดของให้ดูนะครับภายในนะครับผมโอเคนะครับแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่า ตอนที่ผมมาตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป ก็ตามนี้นะครับผมจุดที่จะยิงก็คือตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ อันนี้ จะกดของให้ดูแล้วกันนะครับมันสามารถ boost ได้จากตัวกำไลมิดเทสด้วยนะครับก็คือใส่การ์ดนั้นนะครับผม การ์ดพึ่งนะครับมันจะทำให้ยิงธาตุลมแรงขึ้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ Cobalt Archer ใบเดียวและอีกอันหนึ่งเป็น Goblin Steam นะครับส่วนประดับเนี่ยใส่เป็นโยกเยกกับบีมิกนะครับผมก็เลือกเอานะครับใครสะดวกใช้อันไหนก็อันนั้น นะครับผม ก็ตามนี้ครับแล้วก็ยิงยังไงก็ได้ให้มันยิงทีเดียวตายมันตายตั้งแต่ประมาณ180,000แล้วนะครับผม จริงๆอ่ะไม่ต้องกดเด็กแล้วก็ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับเราสามารถเอาพระเนี่ยมายืนบัฟได้ตรงนี้นะครับผมดูจุดที่ผมอยู่ได้เลยนะครับทางขวาบน นะครับผมต่อมาเรามาดูคลิปที่2กันนะครับก็คือช่วงกลางนะครับโอ้โหทำไมพอยิงแล้วมันมีมืดด้วยอ่ะนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเกิดของ Happy Down นะครับง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะสุดแล้วนะครับสำหรับ Highland Parasite นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นช่วงกลางๆนะครับก็ได้เอรัวประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ไฟคิตตันประมาณนี้นะครับผม ก็ เรื่อยๆนะครับตรงนี้ไม่ต้องเฝ้าอะไรมากนะครับเพราะมันไม่ไหลไปที่อื่นนะ อันนี้ผมก็ปล่อยยืนเอาไว้เลยนะครับผม มันก็จะยิงอยู่ตรงนี้นี่แหละครับวิ่งยิงไปเรื่อยๆแต่ว่ามอนค่อนข้างจะ เกิดถามว่าเกิดตลอดไหมตลอดแต่ว่ามันอยู่ห่างกันหน่อยนึงนะครับคือมันไม่ได้มีความที่แบบว่า อยู่ชิดกันจนเกินไปแต่มอนเนี่ยเราสามารถยิงได้ตลอดเวลาแล้วตรงนี้เนี่ยไม่มีคนน้อยมากเอาง่ายๆมันมีคนน้อยมาก ที่จะมายิงนะครับเพราะว่าเขาก็คิดกันว่าขายขยะไม่ออกนะครับผม เฮ้ยกดผิดนะครับก็คือขายขยะไม่ออก ขาย อีลูไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันออกหรือไม่ออกนะครับผมโอเคแล้วก็มาดูคลิปสุดท้ายนะครับก็คือสุดท้ายของตอนที่ผมฟาร์มนะครับ ก็ขายขยะทั้งหมดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ999นะครับผม99ล้าน9แสนนะครับผมเอาง่ายๆเลยก็เงินเพิ่มมาประมาณ 1.5 ล้าน นะครับแล้วก็ส่วนขยะเนี่ยประมาณ 2,100 แล้วกันเห็นไหมครับอีรูเนียมเนี่ย228ก้อน บอกเลยว่าเป็นล้านนะครับผมล้านกว่านะครับสำหรับอีรูเนียมนะครับผมก็ ยิงไปประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อยหมดนะครับผม ต่อมา ก่อนที่เราจะไปสรุปผลตอนท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเจ้าอีรูเนียมกับไฟคริสตัลมันขายออกไหมนะครับอย่างที่ผมบอกอย่าเอาตัวหลักขายให้เอาตัวรองตั้งขายเห็นไหมครับเนี่ยคนก็ดึงทีหนึ่ง30ก้อน8ก้อน18ก้อนเห็นไหมครับ เนี่ย10กว่าก้อน30ก้อน18ก้อน24ก้อนเห็นไหมก็บอกเลยว่า คุณตั้งขายไปเถอะครับคุณเอาตัวเด็กคุณนะขายแล้วค่อยย้ายเงินมานะครับวิธีย้ายเงินเนี่ยผมก็สอนไปหมดแล้วนะครับใน channel ของผม นะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเอาตัวหลักขายให้เอาตัวเด็กขายต่อมาเรามาดูไฟล์คริสตัลนะครับก็อันนี้ก็เคยใช้อันนี้ลงไปแล้วนะครับก็คือเป็นวันเดียวกันนั่นแหละนะครับผมก็ขายออกนะครับสำหรับไฟล์คริสตัลผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับให้คุณเอาตัวรองตั้งเห็นไหมครับเมื่อกี้เป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมจะตั้งแยกกัน นะครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยเราค่อยโอนเงินมาตัวหลักนะครับวิธีโอนเงินมีหลายวิธีมากไม่ว่าคุณจะไปซื้อการ์ดหรือคุณจะไปซื้อของอะไรก็ได้ที่มันขายออกง่ายๆเราอาจจะเสีย ส่วนต่างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่าไปซีเรียสกับมันมาก อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าฟาร์มที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับฟาร์ม Highland Parasite นะครับ480 stamina เงินสดเข้าตัวอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านถึง1ล้าน จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่1.5 ล้านถึง1.6 ล้านประมาณนี้แหละครับตีไปง่ายๆเป็น1.5 ล้านพอนะครับขยะก็คือไฟคริสตัลนะครับ 2,100 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 420,000 นะครับแล้วก็รถอีโรเนียมเนี่ยก็คืออีรูก้อนเล็กนะครับ228ก้อนเนี่ยบอกเลยมันก็ 1.1 ล้านอ่ะ 1.1 ล้านกว่าเลยนะครับ1ล้านกว่าง่ายๆนะครับก็ตีเป็น 1.1 แล้วกันนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ 3M เลยนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่นี่ก็เงินดีนะครับผมแล้วก็อีรูเนียมเนี่ยเขาค่อนข้างจะใช้กันเยอะเพราะว่าเขาต้องดึงไปตีบวกกันนะครับนู่นนี่นั่นแล้วก็สำหรับคุณหรือใครก็แล้วแต่ ที่จะต้องบวกชุดหรือชุดเกราะนะครับ คุณก็ควรจะไปหาอิลูเนียมไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เยอะมากนะครับผมดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ สุดท้ายยังไงก็ขายออกนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีลุ้นการ์ดเขียวนะครับผมเจ้าตัวการ์ดเขียวเนี่ยมันจะใบละ500,000นะครับ เวลามัน drop มันก็ต้อง drop 2ใบก็1ล้านนะครับ คุณก็ลองดูครับผมลุ้นเอานะครับว่ามันจะได้การ์ดหรือไม่ได้การ์ดสำหรับที่นี่จะเป็นการ์ดเขียวไม่ใช่การ์ดฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะเรียบร้อยครบถ้วนนะครับ แล้วก็ของผมก็เปิดให้ดูแล้วว่าตอนที่เราไปยิงเนี่ย เราใส่อะไรบ้างนะครับผม โอเค ก็เอาออกไปนะครับ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะครับว่าแฟชั่นธนูอันนี้ของผมเนี่ย ไปเอามาจากไหนนะครับ คุณไปทำ quest ที่มอลล็อกเลยครับผมนะสำหรับใครที่ไม่เคยทำ quest เลยอาจจะต้องไปวิ่ง quest นิดหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำ quest มาบ้างแล้วเนี่ย คุณแค่ไปคืนที่มอลล็อกตรงซ้ายบนนะครับ คุณก็จะได้ใบแลกแปลนอาวุธนี้มาเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรต้องแบบว่ายากมากมายนะครับ อย่างผมเนี่ยพอ patch ที่อัพมาปุ๊บเนี่ยผมก็ warp ไปที่มอลล็อกแล้วเดินขึ้นไปทางซ้ายบนนะครับ ผมกดคุยคุยคุยปุ๊บมันได้ใบแรกมาเลยนะครับ ก็แค่นั้นเลย นะครับ ไม่มีอะไร นะครับ ก็เรียบร้อยครบถ้วน แล้วก็สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวจะถามกันอีกนะครับ ที่ผมเลี้ยงไอ้ตัวนี้ทำไมนะครับ ก็คือ damage มันเพียงพอเวลาฟาร์มแล้วผมก็เลยมาเลี้ยงตัวนี้ เพื่อที่จะทำตัวแส้ในอนาคตนะครับผมเพราะผมคิดว่า มันน่าจะแรงกว่าบาโฟจูเนียนะครับสำหรับตอนนี้ แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบอะไรมากมาย โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดอะเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุบจุบ